ไอเล็ก
ว่างไง
มึงรู้ไหมว่าการที่จะเก่งแบบไซตามะเหมือนวันพันแมนได้เนี่ยมึงต้องทำไง
เอ้าก็วิดพื้นอะไรนะวันละ100ทีลุกนั่ง100ครั้งอะไรเงี้ย
แต่ในเกม ROV มึงรู้ไหมทำไง
ทำไง
เติมเงินเลยไอ้ควาย
เอ้ย
เก่งแบบไซตามะเลยต้องเติมเงินปลดตรงนั้นอีกโง่
อ๋อเฮ้ย แค่เงินแก้ปัญหาแกไอ้สัส
มันกลับไปอีกแล้วไอ้ skin หลอกหลอนเนี่ยพวกเกี่ยวกับวันพันแมนทั้งหลายโอ้จะเล่นเกมทั้งดีโปรโมชั่นเฮียอะไรเยอะแยะโอ้ โอเค กูจะเล่นเกมทั้งทีต้องนานขนาดนี้เหรอเอาละครับคุณผู้ชมครับสวัสดีคุณผู้ชมครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม ROV ครั้งหนึ่งนะครับโดยที่ใน part ที่แล้วเนี่ยเราปล่อยไก่มากเลยที่มึงไอ้เล็กมึงรับผิดชอบเลย
เออไม่ไม่ไม่โทษทีไม่ได้อัปเดต patch เนี่ยเขาเปลี่ยน
โอ
season แล้วลืม
้ ปีนี้มันเป็น ROV ปีที่22แล้วไอ้โง่
season ไม่ใช่ปี จะเปิดอะไรนานขนาดนั้น
ROV 22 ปี ROV อ่ะเป็นต้นฉบับ LOL
เออ
Dota ก๊อปเกมนี้ไอ้โง่ Free Fire ก็ก๊อป
อ๋อคือมาก่อนการ
Free Fire ก็ก๊อป ROV อีกทีหนึ่ง
<laughs> กบยังไง
PUBG ก็ก๊อป ROV ไม่เชื่อกู
โอเค
ไหนกูดูดิเฮียอันดับโลกมัน rank เท่าไหร่126 ดาว Conqueror เคมันคือใครเนี่ย
เออ
VIA เขาอะไรเนี่ย รับทุกงานงานไว
ให้รับงานอะไรวะน่ะ
What อะไรเนี่ยเชี่ยนี่รับปั๊ม MMR เล็กรับปั๊มดาว
ปั๊มปั๊มดาวเหรอ
อันดับหนึ่งเนี่ยเห็นเปล่ารับทุกงานราคาถูกกว่าเพจกูมีทิ้งไลน์ไว้ให้ด้วยนะโอ้ยนี่มันผิดกฎปะเนี่ย
เอารออะไรเราไปจ้างดิ
โอ้ยมัน ต้องจ้างเหรอ
เออขี้เกียจเล่น
ต้องจ้างเหรอเฮ้ยมีลูกสมุนกูด้วยเนี่ยมีลูกสมุนกูด้วย
ใครอ๋อเด็กเด็กในสังกัดเหรอ
เด็กเด็กดอกกูน้องแบงค์โอ้โห122 ดาวใส่มัวแต่ซ้อมเนี่ยเลยไม่ได้เก็บแรง
เอ้ยถ้ามีคนรู้จักแล้วเราก็ไม่ต้องไปจ้างคนอื่นคนไกลแล้ว
เจ๋ง อะไรเฮ้ยนี่มีแก๊งกูอีกตัวหนึ่ง115 ดาวแต่เห็นมันไม่เล่นเลยนะสงสัยแบบเขาซ้อมอย่างเดียวเลยเขาช่วงนี้
เฮ้ยยาว อ๋อ
เขาไม่ได้ยมเก็บดาวอย่างเงี้ย ไอ้มันมึงรู้ไหมว่าการที่จะเป็นพวกนักปั๊มแรงเนี่ย
อือฮึ
มันต้องรอที่แบบรอฤดูการแข่งขันของโปรลีกกันเว้ยมันถึงจะปั๊มกันเว้ย
ทำไมวะ
มันเป็นเพราะว่าคนที่ปั๊มแรงอ่ะแม่งกลัวพวก
อ๋อ
pro player เว้ยมึงรู้ปะ
อ๋อรอคนเก่งๆไปซ้อมทีม
อันนี้เรื่องจริงนะเว้ยกูไปรู้มาเว้ยว่าแบบการที่ เป็นพวกปั๊มแรงอ่ะมันกดตีห้ามันก็สู้ pro player ไม่ได้เว้ย
อือฮึ
เพราะฉะนั้นมันต้องเล่นแล้วมันต้องปั๊มระหว่างที่แบบเขาแข่งกันอยู่เว้ยอันนี้เป็นเคล็ดลับเอ้ยเอาล่ะวันนี้ไป
อย่างนี้นี่เอง
เราจะไปปั๊มแรงกันบ้างวันนี้ไอ้เหี้ยพวก pro player มันซ้อมกันอยู่มากู rank plat
กลัวต่อให้เขาไม่ซ้อมเราก็ไม่ไปเจอหรอกไอ้เหี้ย
เอาละเริ่มการจับคู่ไปเลยโง่หา
รีบเหรอ่ะ
เฮ้ยหรือเราจะ
เฮ้ยโอ้โหแล้วเรา รอบนี้ไม่มีแรงโลนะต้องมาแย่งนะ
หาเพื่อน เมื่อกี้กูเห็นแวบๆอย่าดูแอด ไอ้เหี้ยเดี๋ยวไอ้เล็กเดี๋ยว
อะไรวะ
เมื่อกี้เอ้าทันไหมเนี่ยโอ้โหกูเห็นเมื่อกี้อยากดู
เอา ไม่ทันแล้ว
ทักมาโอ้ my god กูอยากดูมาก
เอ้ยเลือกเลนเลือกเลนโอ้โหเลือกไหนเลือกโอ้โหเอาไปป่าไปป่า
โอ้ยเล่น ป่าเอ้ย ป่ากูต้องป่าเหรอ
ทีมของคุณเป็นฝ่ายแบ่ง
ไอ้นั่นมันจอง carry ไปดิไปแล้วดี
เฮียไม่เป็นไร มึงคิดเหรอว่าระดับกูเนี่ย ต้องลิงเท่านั้น
เอาจัดไว้เพื่อน
ไอ้กูแบนยอนโอเคไหม
โอเค
แบนยอนต้องการแบนยอน
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
กูนี่กูคือใครกูคือป่าถูกป่ะ
ใช่ใช่
เฮ้ยเฮียมันคิดว่ายังไงป่าเป็นยอนป่ะ
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่าย
ป่าอะไรนะ
ป่าเป็นยอนไงยอน
เลือก
ยอนโดนแวนไปแล้ว
ป่า เอายอนโดนแบนยึดแค่ ต้องลิงหรือว่าไอ้โง่เอ้ยดู
ถึงตามคุณเลือกแล้ว
เจี๊ยกเจี๊ยกอะ
ลิง ลิงบะหมี่เกี๊ยว เสร็จกู กูจะตบพวกมันให้แหลก
วินาที
เป็นไง โอ้โห
ไป
เฮ้ยเรามาเช็คกันปะ
ไม่เห็นมีใครพูดเลยมึง
ฮัลโหลฮัลโหลครับวัยรุ่น สวัสดีครับวัยรุ่นฮัลโหลครับ ดู VCF เด็กมาแล้ว ไหนบอกว่ามาดู Netflix ที่ห้อง <laughs> เฮ้ยมันสองป่าไอ้เล็ก
เอ้ยมันแย่งกันปะเนี่ยหรือมัน
เฮ้ย
offlane แล้วเอามาวะ
มันคืออะไรอะก้มกราบตีน
เออดิ เออกลัวยอมแล้ว skill ยอมแล้ว
ยินดีต้อนรับ้สู่
หมายเฮ ย
ROV
ถ้าเอามาให้แลกเดี๋ยวเกมไม่ได้เงินไง
ควาย ฮัลโหลฮัลโหลเพื่อนๆฮัลโหลครับเพื่อนๆฮัลโหล1 2 3 4ฮัลโหลครับ
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
ไม่มีการตอบรับ
ไม่ เฮ้ยมึงคิดยังไงกับการที่เราเปิดก่อนเลยวะ
ช่วยช่วย เปิดใครวะมึงจะไปเปิดเล่นไหน
หมายถึงกูเปิด skill ปากอะ
ยังไงทางค่ามึงยาวแล้วเหรอ
เอ้ยลิงเนี่ยลิงมันต้อง ซนเหมือนลิงไงเข้าใจว่า
อันนี้อารมณ์เหมือนฟาร์มแล้วว่างไม่มีอะไรทำก็เลยพิมพ์ด่าชาวบ้าน
คิงรวยมังกี้คิงรวย
ข้างบนมันหายไปมัน ทีมมันหายไปไหนไม่รู้วะ
เฮียล่าง มันยัดกันแล้วอ่ะเพื่อน
เออเอาเลย
มันยัดกันจนมิดแบบ มิดทิ้งกันแล้วอ่ะ ดูได้เลยเด่นล่างกูจะทำให้ชอกช้ำใครดูวูคองมาแล้ว วูคองคอมแมน ฮึบ
ตุ้มโป่ง ที่มันไม่ตายเอ้ย
จัดไปตัวหนึ่ง เฮียนี่ โดนก็
ถอย
โดน
หอย
ไอ้เล็กมึงเลิกพูดคำว่าหอย
<laughs> มันคือหอย
ไม่มีใครเขาใช้หอยกันหรอกเล็ก
ได้แหละ
หู
หูอ่ะโอเค
เฮ้ย
มันจะตายมันจะตาย
ถอย
โบ๊ะ เออ
พิมพ์ก่อน
เยอะก็ไปฟาร์มต่อด้วยโมยืนพิมพ์
ไม่เห็นถึกเลย ไม่เห็นจะถึกเลยสักนิดเอ้ยกูไปเอาบลูก่อนบล
เนี่ยูซานิดเนี่ยซานิดมันทำห้าวเนี่ย
กูไม่สนิทเลย
<laughs> ไม่ใช่ซานิดแบบนั้น
แป๊บหนึ่งกูเก็บพลังก่อนเล็ก
วิ่งใส่กูอ่ะดูดู
คือการเล่นป่าเนี่ยมันต้องฟาร์มป่าเพื่อเก็บพลังป่าเข้าใจไหม
สะสมพลัง
พลัง
ไม่เห็นจะฟาร์มไม่เห็นจะยืนพิมพ์มามึง
พวกมันเล่นกันเป็นปะเนี่ย
เอ้ย เบอร์หมดแล้วเฮ้ย
เฮ้ยไม่ใช่
ตัวเลย
อยาก <laughs> อยากอะไร
เอออยากอะไรวะอยู่ๆก็อยาก
อยากอะไร <laughs> ถามสิอยากอะไร <laughs> สงสัยโอ้ข้างล่างเล็กโอ้
เอาเลย
กูมาละกูมาละ
อือ อือ มันไม่ตายแล้ว เออ
ตายอยู่ตายอยู่ เฮ้ย double kill เฮ้ยกูทุบมังกรก่อนเลย
Double kill โอเค
ตบตบทุบทุบโอ้ โห อยากโดนลิงตบแค่
ดูลิงตบ
เอาไอ้เหี้ยดิ เมื่อกี้คืออะไร เฮ้ยมันอยากโดนกูตบไอ้เล็กทำไงดีเพื่อน
เอาอีกไม่พอแค่นั้นอะไม่พอ
ร้อน ร้อนมาก
นี่มันบวกกันอีกแล้วข้างล่างมันมันกันยังวะ
แป๊บหนึ่งกูฟาร์มอยู่
เงินแตกแล้วเงินแตก
กูมาแล้ว
อ่ะ
ปุ๊บ
เออ
ดันเลยเปล่า
ได้อยู่นะ อย่าเพิ่งยอมแพ้
อย่าเพิ่งยอมแพ้ โดน เขาว่ากันว่าตอนนี้ลิงเป็น meta นะเว้ยไอ้คุณรู้ป่ะเนี่ยเรารอแถวนี้ไหมรอพวกโง่
อืม ได้ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเฮ้ย
นี่ไอ้โง่มาแล้วตัวหนึ่ง
มาแล้วหนึ่งโง่
ไปเลยไปเลยไปเลยป่ะ
มันเห็นปะ
หลบ
มึนเหรอเอ้าเอ้าเฮ้ยเฮ้ยมันแข็งมันแข็ง
หลบโอ้โอ้
เออ
กูไปไก่ปู วาบ
ฟาดบ้าน
ข้างล่างนี่มันคืออะไรกันวะมันไม่หยุด
ฟาด มันน่าจะเล่นกันอยู่เลนเดียวพวกนี้
โอเคเพื่อน
ใครนะมันบอกอยากโดนลิงตบอะเคลเหรอ
นี่ไอ้เหี้ยหมึกนี่ไงไอ้เหี้ยหมึก
น้อยมืออ่ะ
เหี้ยหมึก
เออขโมยบลูไปทีนึง ทีนี้ยังฟาร์มมึนอยู่อีกอะไรเนี่ย
กูเอาไปขาป้อมเลย โง่
โอ้ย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 
ไว้เลยกู
วายเพื่อนมันวายว่ะ
ขาป้อมยังร้อง อย่าป้อมยังร้อง โดน
วายวาย
ไว้คืออะไร
เฮ้ยมันสู้มือ
ไอ้เล็กกูว่าทีมเราแปลกๆกว่าเพื่อนมึงเชื่อกู
มัน
ภาษาไทยกดหนึ่ง ไอ้เล็กกูว่าเราไม่สามารถประมาทได้ว่ะเกมนี้โอเคเดี๋ยวกูจะเริ่มแบบมีระเบียบวินัยแล้วโอเคปะ
ได้ ที่ทาร่านี่วิ่งไวจังวะศาสตร์ยูเซมโบปะเนี่ยโหแต่เลือดแม่งโคตรเยอะเลย
โอ้โหเยอะจัดเยอะจัด
โหเยอะว่ะ ไม่ได้เยอะแค่เลือด เอา dark เปล่า dark เปล่า
ได้ ดัก บอกเพื่อน ทีมดักเพื่อนดัก เฮ้ยมึงทีมมึงหัดพิมพ์กันบ้างดิพิมพ์ ปากดีเคยเป็นไหมเคยมีไหม
เอามาดิ
วิ่งไปไหนโง่เอ้ย
เออ
ไอ้ทีมเราเริ่มมีระเบียบทีมเราเริ่มมีระเบียบไอ้เล็กมึง
อือฮึ
มีของปะวะ
อะไรไม่มี
ใครได้ไปเมื่อกี้กูลืม
มันยังไม่8 นาทีมันยังปล่อยไม่ได้มั้ง
อ๋อ โอเคกูเริ่มอัพแพดละ8 นาทีก็คือไม่มีปล่อย
เออ ใช่ปะวะอันนี้กูก็ไม่รู้นะไม่รู้มั่วอีกวะเนี่ย
เฮ้ยเยี่ยนี่มั่วเหรอกูไปล่างไอ้เล็ก
มั่วอีกแล้ว
ไอ้เล็กล่าง
โอ้โหเยอะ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  อุ้ยรอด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 
เฮ้ย
ขโมยมังกรได้
นี่เลย
เออ
ไอ้เล็กกูไม่สู้เพื่อน ฮึบ 2 1หมุนก่อนหนึ่งจังหวะ
มาช่วยแล้วเอ้ยเฮ้ยอย่าโดนไอ้หมึกนะกูบอก
กูเดือดเจี๊ยกอยู่
เอ้ยทำไรวะ
ทำอะไรวะทาร่าให้ด่าใช่
เอามันทะเลาะกันเองแล้วมันทะเลาะกันเองแล้ว
ใช่ทำอะไรวะ โคตรกาก เอามันด่ากูไอ้เป็นแบนกูละ
เอาโอ้โดนแบนแชทเหรอ
โปรดระวังคำพูด โปรดระวังคำพูด
หมดลง
เล็กช่วย
กูอยู่มาแล้วเอา
เฮ้ย
ตายนะ ตายนะ
โอ้เดี๋ยวจะเรียก
โอ้ยมันแปลงร่าง
เฮ้ย
มัน ปีไปเพื่อน
ช่วย
ปีไว้
โอ้ย ไหนวะ
โอ้ยยิ่งมันมีแต่ตัวแข็งแข็ง
จริง กูต้องออก ไอ้จอกรอบมาแล้วเนี่ยไม่ไหวจริง
เออดี
เหมือนเซียน มีขยะหนีตายเฮ้ยโอ้ยเนี่ยมันด่ากูขยะจะปวด
แบแบบู เอ้ย เอ้ยพวกนี้สู้มือดีว่ะกูชอบ
เจ็บปวด เจ็บปวดมาก
ระวัง Dark Slayer ให้ที
เดี๋ยวกูเอา Dark Slayer ให้เล็กเราจะได้ดันป้อมไงแบบคูล
โอเค
ไหนขยะ ถามกันไหนขยะ
อือ นี่ข้างล่างเขาเล่นอะไรกันอีกแล้วอะ
เอาไงดีวะ กูว่า เดี๋ยวกูไปเปิดเลนที่แบบมันขาดดีกว่า มึงไม่ออกลูกตาอะไร
เออเยอะเยอะ
เฮ้ยกูไม่สู้
เหี้ยตอนระเบิด
ไอ้เหี้ยมันด่ากูแล้วไม่จริง ดีมากโอ้
อือ
โอ้
อือ
โอ้
ไปไหนโหวิ่งไวยังอะ
โอ้ ฆ่ามันให้หมดนั่นแหละเล็กเอาอีกเอาอีก
อือ เอาอีกเหรอ
อย่าหยุดอย่าหยุด
อือ
อย่าหยุดไอ้
อือ
โอ้ขยะวิ่งขยะวิ่งขยะวิ่งเล็กดูขยะวิ่ง
โอ้โหแปลงร่าง
ปลาหมึกปลาหมึกปิ้ง <laughs> ปลาหมึก ปลาหมึกปิ้งมึงอะ <laughs> ปลาหมึกปิ้ง เดี๋ยวกูออกไอ้
เฮ้ยเฮ้ยมีคนสนับสนุนมึง
ลิงด่ามันอีก
เออ มีคนสโอ๊ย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 แรงแรง
นั่นแหละเล่นมัน
ของฉุย
ฮึบเฮียเทลมึง
An ally has been defeated.
ช่วยด้วย เฮียไวโอเลตเป็นเอาอะ วายอีกแล้วไอ้เล็ก ไม่จบ ไม่จบ
ไอ้เหี้ย
โอเคดิ
โคตรสู้เอ้ยใครหนีอ่ะเออใครหนีอ่ะ
เอ้ย เอ้ย แค้นแล้วกูแค้นแล้วเพื่อน กูมาแล้วเพื่อนกูหนีฟาร์ม กูฟาร์มมานานมาก
นี่มึงก็หมุนจัง
กูรอวันนี้แหละ วันที่ดาบแดงกูจะพังงาด
อู้เยอะเยอะเยอะอยู่ตรงนี้เพียบ
โอเคโอเค
เฮ้ยมันเสียตีแล้วมันเสียตี
หอย โอเคโอเค ฮึบไหนเฮีย carry มึงอยู่ไหน
อ้าวที่นี่โดนจับ
กูโดด
Enemy. An enemy has been defeated.
เฮ้ยเฮียไม่อยากนำกูไม่อยากนำกูไม่นำ
เยอะ
เราต้องเคลียร์ป่าเคลียร์ป่าไอ้เล็กมังกรเกิด
เฮ้ยเทว
You have defeated an enemy. Your team has destroyed a tower.
กำลังไป เอาไงดีวะ ขึ้นแม่งเลยป่ะเล่นแม่งเลยป่ะ
ได้นะ
เฮ้ยไอ้เคียนี่ ไอ้เคียนี่หลุดไอ้เคียนี่หลุดหลุดหลุด โดยเฉพาะไอ้เคียหมึกไอ้เคียหมึก
An ally has been defeated.
เล็ก ช่วย
แป๊บนึงกูต้องวาร์ปว่ะมีคนเนียน
ฮึบ โอเค
มันมีคนเนียนซ้าย
โอ้เนียนเหรอมันเนียนเหรอโอ้ยกูวิ่ง ฮึบ โอเคโอเคโอเค มันด่ากูแน่มันด่ากูแน่มันด่ากูแน่ว่ากูวิ่งหนีมัน <laughs> มันวิ่งตามกูใหญ่เลยเล็ก เฮล
เอาวันเอาวัน
เออไม่เข้าเพื่อน ฮึบ
กลัวแล้วกลัวแล้วกลัวแล้ว
ฮึบไม่เข้าเพื่อนช่วยโอ
ไอ้เหี้ยโคตรเยอะโคตรเย้อะเลย เอ้ยมาดิ มาดิ
โอเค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 
อือ โอ้ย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 
เออ
Ally has been defeated.
เอาเออ
เออ
Been defeated.
ก็ตีนเปล่า
ไอ้เคียนี่มึงจะหนีดิ ไอ้เชี่ยมีเทลข้างหลัง
วิ่งไม่ทัน
ฮึบฮึบฮึบ กูไปกูไปไอ้เหี้ยมึงแปลงร่างทำเหี้ยอะไรล่ะกูไปไอ้เหี้ย
Been
เล็กช่วยด้วยมันไล่กูมาแล้ว
กูตากูยังไม่เกิดเลยกูช่วยยังไงเรา
มันไล่กูมาแล้ว ไอ้เหี้ยมันจ้องจะฆ่ากูคนเดียว ช่วยด้วย เฮ้ยนึกว่าตุ๋ยป้อมหรือว่าไอ้เล็กไปตุ๋ยป้อมให้กูได้บ้างทั้งบนทั้งล่างเลยแม่ง
ได้นี่เดี๋ยวกูเอากลางอ่ะทีเดียวดมแค่เดินไปดมก็แตกแล้วเนี่ยตรงกลาง
ทาร่าอะไร
กูมาแล้วอุ๊ย
นั่นทาร่าเลยขี้เอ้า เฮ้ยมีเพื่อนตอบว่าขี้ว่ะ
ไป
โคตรเชื่อเลยเพื่อน
Your team has destroyed a tower.
ฮึบ เอ้า
เอาโดนยิงล้าแต่ดิ
Enemy has been defeated.
ไอ้เหี้ยมันพิมพ์มันขำใหญ่อะไรเงี้ย
ไม่แตก
คืออะไร
ดาร์ก
มันเป็นบ้าไปแล้วเล็ก
เออ
มันเป็นบ้าไปแล้ว
ทำอะไรไม่ถูกกูขำแม่งเลย
ขำ ตลกขนาดนั้นเชียว เป็นบ้าไปแล้ว เอ้ยลิงเลี้ยวหมาโอ้โห
ลิงลืมหมา
เอ๊ะเกินกว่าแล้ว ลิงมาแล้ว เชื่อมาว่าลิงตัวนี้ปากดีที่สุดในเซิร์ฟแล้ว
กูเชื่อ
เชื่อ ไอ้เล็กกูจะเข้าไป ล้วงอีหาดนี่เอ้ามึงไม่ใช่อีธนูเหรอ ขอโทษฮึบ
ถอยได้ปะ
ได้ฮึบ กูวิ่งอย่างเดียว ฮึบ นั่นแหละเพื่อน
โอ้ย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 เดี๋ยว อุ้ย
โอ้โห ไหนวะ ไหนทีมมึงอะ มันแตกแล้ววะเล็กโอ้โห
มันง่ายเกินนะดี
จบละ จบแล้ว <laughs> เอามึงว่ากูได้ MVP เปล่าเพื่อนทุกคนต้องชื่นชมกู
ไม่ต้องสู้มึง
อัพขั้นแล้วเด็ก โอเค ไม่แพ้เลยนี่หว่าโอ้โหแล้วได้ MVP ด้วยโอ้
กดไลค์
เฮ้ยต้องกดไลค์ต้องกดไลค์เพื่อนก่อน ไหนนะ กดไลค์ยังไงอ่ะ
เอาหน้าคะแนนไง
อ๋อนี่ไงกดไลค์กดไลค์ทุกคน
12.8อ่ะ
อ๋อกดไลค์ให้นี่ด้วยกดไลค์กดไลค์ให้พ่อหมึก <laughs> กดไลค์ให้ทาร่าด้วย กดไลค์แล้ว report มันด้วยกดไลค์ <laughs> ตบหัวแล้วรุดหลัง